สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจั๊บครัวกันเองนะครับ วันนี้ผมมีเมนู หอยลายผัดน้ำพริกเผาโหระพานะครับ เดี๋ยวขั้นตอนแรกเรามาล้างทำความสะอาดหอยกันก่อนนะครับ ล้างประมาณ สามถึงสี่ น้ำนะครับ เสร็จแล้วเราแช่น้ำทิ้งไว้แบบนี้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะครับ เดี๋ยวระหว่างรอแช่หอยอยู่นะครับ ประมาณ สิบห้า นาทีเรามาโขลกพริกกระเทียมกันก่อน ครับประมาณนี้ครับโขลกแค่พอหยาบๆพอนะครับ พริกกระเทียมของเราเริ่มหอมเริ่มเหลืองได้ที่แล้ว เดี๋ยวต่อไปเป็น พริกเผาครับ พริกเผาตามด้วย นมข้นจืด น้ำพริกเผา นมข้นจืด ตามด้วยน้ำปลาครับ ซอสหอย น้ำตาลทรายครับ ผงชูรส นิดหน่อย ชิมรสชาติดูครับ อืม หลังจากที่เราชิมรสชาติดูแล้วนะครับ ได้ที่พอดีแล้ว ต่อไปก็ พระเอกเลยครับ พระเอก พระเอกลงไป เร่งไฟเลยครับ ผัดไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่า หอยทั้งหมดจะอ้าออกนะครับ หอยลายผัดพริกเผา ใบโหระพา โอเคแล้วครับ หอยลายของเราก็เริ่มอ้ามาหมดแล้ว เดี๋ยวขั้นตอนนี้เราใส่ใบโหระพาเลยครับ เดี๋ยวเราปิดแก๊สเลย ผัดนานไม่ได้ครับ เดี๋ยวหอย เนื้อหอยจะหด เนี่ยครับ ปิดแก๊สแล้วก็คลุกใบโหระพาให้เข้ากันกับผัดหอยของเรา เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เมนูวันนี้ หอยลายผัดพริกเผาโหระพา สีสันหน้าตานะครับ เมนูของเราในวันนี้ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขในการทำอาหารนะครับ แล้วพบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ